ไอก็ยิงนอกป้อมได้นะครับ เอ้ย นี่ไง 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 เดี๋ยวลองดู damage ซูมนะ นี่ไงซูมลาดซูมละอ้าว ปั้ม มีอามีอามีอา อ้าว อ้าว เม็ด เม็ดเดียวหาย เม็ดเดียวหาย อ้าว ยังไง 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 ยังไง
体が重い。
โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in crying หรือ something wrong กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่เบียทริกนะครับ ซึ่งเล่นในตำแหน่งเลนตังนะ ซึ่งคลิปที่แล้วที่ผม re-upload คลิปไปมันเป็นเบียแบบเป็นคลิปสอนเล่นเบียทริกนะครับ ก็คือ วิธีการเล่นอะไรเงี้ย อืม ว่าแบบสกิลไหนเป็นยังไงยังไง แต่อันนี้คลิปที่แล้วผมเอาไปป่าไง คลิปนี้ผมจะเอามาเลนทองนะครับ ซึ่งมันจะเก่งกว่าเบียทริกป่านะครับ เพราะว่าเบียทริกป่ามันค่อนข้าง ฟาร์มช้านะครับเพื่อนๆ แล้วเลนทองเนี่ยมันสามารถกดอีกฝั่งได้ด้วยนะครับ เนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็นเวลสองแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นปืนบอมอันเนี้ยมันสามารถยิงนอกป้อมได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเอาไว้แบบเราเล่นกดช่วงต้นเกมได้นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นสไนนะครับผมคลิปนี้สไนกับลูกซองนะ ฮันนอฮอวาร์ปใส่วะวาร์ปใส่เหรอ อันนี้ มาดิมาดิฮันเนาะมีวิ่งหลบ นี่ไงหลบปืนนี้ปะล่ะไอ้หนุ่มหลบปืนนี้ปะล่ะ หลบปืนนี้ปะล่ะ <laughs> ปืนเนี่ยแบบมันค่อนข้างโกงนะครับปืนรูดเนี่ยสำหรับเบียทริกนะช่วงต้นเกมอ่ะ โอเคเราเอาป้อมไปก่อนครับซึ่งถ้าเราได้ป้อมนี้หรือว่าเราเวลสี่เมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราจะวิ่ง gank แบบ gank รัวๆเลยนะครับ เราค่อนข้างแบบเก่งนะช่วงต้นเกมอะเบียทริกอะเพราะ skill มันแรงนะครับคือเวลสี่ skill มันก็แรงแล้วอะ โอเคเอาป้อมไปก่อน เขาลงมาเล่นเลนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าแบบ เพื่อนๆเขา มาเล่นเล่นไม่ได้นะครับเพื่อนเขาเล่นไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนก่อน ต้นเกมเอาเป็นอันนี้ก่อนครับเล่นปืนนี้ก่อนก็ได้นะ นี่ไงโดนสะเก็ดแตกไปดิ โอเคกลับเลนต่อ ฟาร์มเรื่อยๆครับเบียทริกเดี๋ยวผมจะออกเป็นดูดเลือดชิ้นใหญ่อันนึงแล้วก็ดาบเขียวสองอันเลยนะครับ เอาไว้แบบเล่นสไนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูว่าสไนมันแรงขนาดไหน แต่ว่ามันค่อนข้างยิงยากกว่าปืนธรรมดานะครับสไน เนี่ยเห็นไหมเรายิงนอกป้อมได้ครับชิวๆ easy จะเอ๋ นี่เพื่อนเรายังโหดแต่ละคน เจอไก่อย่างโหดเจอโหดอย่างไก่นะ <laughs> เดี๋ยวเราหาเลนเล่นก่อนคือเขาไม่มาเลนละไอเลนล่างกัน เปิดก่อนเลย เนี่ยเราเรายิงนอกป้อมได้นะครับ อะไรอะไร เนี่ยถ้าเบียทริกฟาร์มมันจะช้านะครับผม เพราะฉะนั้นเอาไป offlane มันโหดกว่านะ โอเค อ้าวมีอาเวลสองอยู่เลยเหรอ กรูดโอ้ยฟิกไปทันฟิกไปทัน โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสไนแล้วนะครับ เปลี่ยนปืนก่อน สไนก็ยิงนอกป้อมได้นะครับ เอ้ย นี่ไง แตกไปหนึ่ง สไนนี่ดูดเลือดแรงนะครับ เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ ถ้าเราเราได้ดูดใหญ่มาแล้ว อืม บึ้ม ยิงไปเรื่อยๆครับ สไนต่อได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ ดูดิ คีดตัวละเม็ด เอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวรอเราได้ดาบเขียวก่อนนะ เดี๋ยวได้รู้ความน่ากลัวของสไนเบียทริกนะครับ นี่ไง คือยิงยิงครั้งหนึ่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ บอกเลยสไน แถมยิงนอกป้อมได้อีก นี่ไง นี่ไง ความแม่นของพี่มันเป็นเรื่องของปีศาจไอ้น้อง นี่ อ้าว ลานลาน อ้าว ดูดิ เรายิงเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งแบบ อื้อหือ จุกนะครับผม สำหรับสไนของเบียทริกนะ ป๊าบ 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 อุ้ย โดน โดนขัง โดนขัง นี่ไง โดนอีกเม็ดปะ โดนปะ แตก โดนปะ โดนปะ ซูม ซูม เอ้า ไม่ตายเฉย นี่ไง คือถ้าแบบเกมนำแล้วเบียทริกเล่นสไนอ่ะ มันแบบมันโกงจัดเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยยิงนอกป้อมก็ได้อ่ะ ดูดิ อะไรจะโกงป่านนั้นนะครับ เอามีอามีอามีอา อ้าว อ้าว เม็ด เม็ดเดียวหาย เม็ดเดียวหาย อ้าว ยังไง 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 รู้จักสไนป่ะครับ สไนเบียทริกอะแรงจัด ถ้าเพื่อนๆแบบเอาไปเล่นสนุกสนุกเล่น offlane อะไรเงี้ย เล่นสไนเลยนะครับ นี่ไงดูดิ นัดเดียวเพื่อนๆ นี่ไง ยิง คือแบบเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งหายอะออกดาบเขียวสามสี่ชิ้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม เอ้ย เออ โดนไปสามเม็ด แต่ไม่เป็นไรเราดูดเลือดแรงนะครับ ดูดิ ยิง creep ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ดูดเลือดแบบ เดี๋ยวลองดู damage ซูมนะ นี่ไงซูมลาดซูมลาด นี่ไง โอ้โห ดูเม็ดหนึ่งอะแบบอีกฝั่งเข้ามาไม่ถึงอะแต่มันจะยิงช้าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสไนนะ อืม อ้าว ปั้ม อืม เกือบโดนอีกเม็ดหนึ่ง เม็ดสุดท้าย <laughs> ก็สไนก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ยังไม่ได้เล่นลูกซองให้ดูนะ เอาไว้ลูกซองแบบเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะเป็นมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเล่นนะครับสำหรับเบียทริกเนี่ย ก็คือแบบมันเอามาเล่นมันเล่นสนุกดีนะครับ ถ้าแบบมันได้เกิดนะ อืม ถ้าเกิดตัวไหนก็แรงหมดเลยครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะทำคลิปสอนฮีโร่ปกติแล้วครับ แต่อันนี้มาทำคลิปเบียทริกที่แบบ อืม offlane อะซึ่งใครยังไม่ได้ดูสอนเล่นเบียทริกก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ คลิปเพิ่งลงเมื่อวานนะครับ คลิปสอนเล่นเบียทริกครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน